ของวงดนตรีนะครับที่ผ่านการคัดเลือกนะครับของคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับได้อยู่ในมือของผมแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ ทั้งหมดแปดทีมนะครับก็ขอให้ทุกทีมนะครับขึ้นบนเวทีเพื่อแสดงตัวด้วยนะครับ วงที่ ผ่านการคัดเลือกวงแรกนะครับ ได้แก่ วง Believe ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สุดยอดเลยฮะ วง Believe นะฮะวิ่งขึ้นมาเลยนะฮะ นะครับและ วงถัดมานะครับ ได้แก่ The Celtic ครับ สาวสาวมา และ เชิญด้านนู้นสุดเลยครับ ครับวง Believe นะฮะและวงเซติกนะครับ และ ตามมาติดๆนะครับ ได้แก่ วงอวตารครับ วงต่อมา Gladiator ครับ วง Gladiator ครับ ไม่อยู่นะฮะ ลำดับต่อไปได้แก่ วงจรปิดครับ เอ่ออย่าอย่าทำลายด้านบนนะฮะอย่าอย่าเขย่าโต๊ะนะฮะเดี๋ยวพังนะฮะ โอ้ไม่ไม่ต้องรุนแรงนะฮะเดี๋ยวเวทีพังนะฮะ และตามมาติดๆเช่นกันนะครับ น้ำมะนายครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ และ วงถัดไป The Writing ครับ และ วงสุดท้ายนะครับที่จะผ่านการคัดเลือกในค่ำคืนนี้นะครับ ได้แก่วง วง ฟังโครับ วิ่งมาเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับ รุ่นของเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับและนี่แหละครับ คือผู้ที่ผ่านการคัดเลือกของคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับผู้ทรง คุณวุฒินะครับได้ให้เกียรติมาตัดสินนะฮะในรายการตรัง Music Award สองพันสิบเก้า นะครับ ครับและ ในลำดับนี้นะครับ ในลำดับนี้นะครับ ขอ นะครับให้ท่านคณะกรรมการนะครับได้ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ชี้แนะนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับก็ยินดีกับทั้งทั้งแปดวงใช่ไหมครับที่ได้เข้ารอบนะครับเดี๋ยวจะได้เจอกันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งอ่าคือในคะแนนมันจะแบ่งเป็นนักร้องนะครับแล้วก็เทคนิคการเล่นแล้วก็ความสมดุลของเสียง แล้วก็ ภาพรวมแล้วก็สุดท้ายเป็นความคิดสร้างสรรค์ก็จะมีคะแนนแยกเป็นข้อๆเลยบางวงแบบนักร้องร้องดีมากพี่ก็จะให้นักร้องแบบเออเด่นขึ้นมา แล้วก็จะไปอยากลบกับคะแนนแบบเทคนิคของดนตรีแบบนี้ว่าเพลงเราเล่นยากไหมเพลงง่ายไหม ถ้าเล่นยากเราเล่นออกมาดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับหรือบางวงเล่นเพลงง่ายง่ายกว่านิดนึงแต่ว่าเสียงออกมาชัดค่าโน้ตออกมาชัดกว่า คะแนนมันก็จะลบกันนะครับ คือเวลาเราให้คะแนนเนี่ยเราจะให้แยกกันเป็นแยกกันแล้วก็ค่อยมารวมกัน นะครับแล้วก็พี่ก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันว่าว่าวงไหนได้บ้างพอมารวมกับคะแนนทั้งหมดนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับพรุ่งนี้เตรียมเพลงมาแบบเจ๋งๆเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับวงที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่า วันหน้าจะไม่ได้นะครับก็อยากให้ฝึกซ้อมแล้วก็พยายามหาเวทีที่แสดงอันนี้ให้สำหรับน้องๆที่ไม่ได้เข้ารอบนะครับ เพราะว่าโอกาส ที่เราจะพัฒนามันยังมีอยู่ในมือไม่ใช่ว่าการที่เราไม่ผ่านเข้ารอบวันนี้แล้วมันคือสิ้นสุด วงที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วก็ไม่ใช่ว่า อันนี้ถือเป็นที่สุดก็ไม่ใช่เพราะว่าการพัฒนาจะต้องมีต่อนะครับ แล้วก็ ขอฝากครับกับวงที่ได้ ผ่านเข้ารอบไปนะครับเกี่ยวกับ การเตรียมอุปกรณ์ ในเรื่องของการ เชื่อมต่อสายเกี่ยวกับบอร์ดเอฟเฟกต์ถ้าเป็นอนาล็อกนะครับ แล้วก็ เช็คอุปกรณ์ที่ ต้องใช้ถ่าน พยายามใส่รายละเอียดตรงนี้นิดนึงขึ้นมาพอถ่านมันอ่อนนี่ sound มัน drop ทันทีนะครับ แล้วก็ อยากให้ เกี่ยวกับอารมณ์เพลงนะครับ ที่เรามาจัดการประกวดตรงนี้มันไม่ได้แค่เป็นการประกวดแต่หมายถึงเป็นเวทีแสดงออกให้กับผู้ชม ตรงนี้นะครับมีอยู่หลายๆท่านที่ยังนั่งอยู่และวันพรุ่งนี้จะมากกว่านี้ ก็อยากฝากไปถึงวงที่เป็นระดับ ประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ โอเคของผมมีแค่นี้ครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
ก็สวัสดีนะครับ ของผมก็เหมือนกับอาจารย์ทั้งสองท่านครับ <laughs> อ่าก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับวงที่เข้ารอบนะครับทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับวงที่ไม่ได้เข้ารอบนะครับก็ ให้กำลังใจนะครับสู้ๆนะครับเรายังมี เวทีอื่นอีกหลายเวทีนะครับพยายามตั้งใจฝึกซ้อมนะครับแล้วก็แก้ไขจุดที่ ข้อเสียของตัวเองนะครับอ่ะทีนี้ วงที่เข้ารอบนะครับ วันนี้ผมเห็นแล้วว่าเล่นกันสูสีครับ อันดับที่หนึ่งถึง ถึงแปดเนี่ยน่าจะคะแนนไม่ห่างกันครับ พรุ่งนี้ เราจะวัดกันที่ ใครผิดพลาดมากกว่ากัน ใครเล่นเพลงยาก ง่าย เล่นเพลงยาก แต่ออกมาไม่ดีเล่นเพลงง่ายแต่ออกมาดีกว่า อันนี้ แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นข้อคิดไว้พรุ่งนี้แล้วก็เหมือนที่ พี่ตั้มพูดเมื่อกี้ พรุ่งนี้ อย่าให้มีเรื่องผิดพลาดอันดับแรกเลย สายเพี้ยนนะครับ คือถ้าสายเพี้ยนเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีคะแนนความสมดุล ทางด้านดนตรี อันนี้เผลอๆถ้าไม่สมดุลแล้วมันก็อาจจะเหลือครึ่ง <laughs> ครับแล้วก็ พวกอุปกรณ์สายแจ็คอะไรต่างๆเนี่ยครับสำคัญมาก แล้วก็ อีกเรื่องนึงครับเรื่องสุดท้าย มันมีคะแนนภาพรวมอยู่ ผมคิดว่า ตรงเนี้ยน่าจะสำคัญต่อนักดนตรีอีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งตัว ให้เข้ากับแนวเพลงของตัวเองครับ หรือว่า แต่งตัวให้เข้ากับวง อันนี้ฝากไปด้วยนะครับ พรุ่งนี้รับรองว่าเป็นงานที่ยากแน่นอนนะครับแต่ว่า กรรมการทุกท่านก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ ท่านอาจารย์ต่อไปครับ
ก็ขอให้กำลังใจทุกวงนะครับพรุ่งนี้ก็ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับกลับไปวันนี้ก็พักผ่อนเยอะๆนะฮะ ครับก็มีเท่านี้ครับผม ครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์มากครับขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสี่ท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับขอเสียงปรบมือนะครับ ท่านให้เกียรติมาตัดสินพวกเราในวันนี้นะครับก็เชื่อว่านะฮะในวันพรุ่งนี้นะครับจะโชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ระเบิดความมันบนเวทีอย่างนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งแปดวงด้วยครับ นะครับและ การแข่งขันนะครับตรัง Music Award ในวันนี้นะครับ ตรัง Music Award ในวันนี้นะครับก็ได้สิ้นสุดแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านคณะกรรมการนะครับที่ให้เกียรติมาตัดสินในงานวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็สนุกนะครับไปกับกิจกรรมของเราที่เราได้จัดขึ้นนะครับเป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่อยากจะให้เด็กและเยาวชนและประชาชนทั่วไปนะก็มามีเวทีที่จะแจ้งเกิดนะฮะแล้วก็แสดงศักยภาพนั่นเองนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสถานที่นะครับชินตา Walking Street ที่แห่งนี้ด้วยนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้กิจกรรมแบบแบบนี้นะฮะกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับผมก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีสวัสดีครับ